เอา สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ล่ะพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง มาพ้อกันในเช้าวันที่ 3 เมษายน 66 พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหอยเดื่อเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ
เอาสปอบ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้มาลุ้นมาติดตามเบิ่งเด้อจ้า ว่าสิได้สิหมานบ่
เอา ไปลุ้นนำกันพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มาแต่เช้าเนาะสปอบเนาะ เมื่อวานนี่ฮ้อนแฮงพี่น้อง เอา พ้อละโกนแรกพี่น้อง
โกนแรก
อยู่ในโกนเลยเนาะ
อยู่ในโกนจ้ะ
อยู่ในโกนใหม่พี่น้อง
เดี๋ยวๆ ไปทางไปทางสีเด้อ
เอาออกได้บ่ล่ะสปอบ
เดี๋ยวสิแง่ไปทีเด้อ
จักหน่วย เห็นจักหน่วย
เห็นอยู่ทางนี้หน่อยหนึ่ง พวกคุณเห็นบ่
อุ้ย สองพี่น้อง บ่แม่นหน่วยเดียวเด้นี่ อุ้ย สามบนต้นนี่
สามบ่
สาม อุ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ว่ะ พี่ๆ เอาพี่ พี่ เดี๋ยวเคลียร์ให้ เอา สามหน่วยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในโกนใหม่ บ่ได้อยู่ในโกนดิน
มาแล้วเนาะ มาแต่เช้า
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เอา สรุปโกนนี่สามหน่วยพี่น้อง เห็นฮอยน้ำลายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นขึ้นต้นไม้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นเข้าโกนเก่าพี่น้อง
เห็นหน่วยหนึ่ง
โอ้ อยู่ในไหน
มันเอเดสอง ข้างในอยู่บ่ตะหนา
สองหน่วยพี่น้อง
เอา กลนออกอีกเนาะ
กลนอยู่นะ
กลนอยู่เนาะ กลนห้อง
ก็แต่ก็เปิดกลางหมดเลย เอา ว่ามันสองหน่วยพี่น้อง ได้หน่วยหนึ่ง เอา อยู่ในหน่วยหนึ่งพี่น้อง จับอยู่เลยเนาะ
จับอยู่เลย กำลังสิเข้าโกนสิ
เป็นใส่กลางๆพี่น้อง เอา สปอบเห็นแล้วพี่น้อง โอ้โหว่าสิมีจักหน่วย ดังแปลกๆอยู่บ่
โอ้หน่อย
มันมาค่อยหน่อยบ่เนาะ
บักหอยเดื่อ นั่นดิ นั่น
เห็นแล้วบ่
นั่นดิ
เอา มีลุ้นนะพี่น้อง
<laughs> ตอนขาหักใหม่บ่
แต่ว่าสิมีจักหน่วยเนาะ
แม่น
เอา มีจักหน่วย
เห็นหน่วยเดียว
เห็นหนึ่งเนาะ
แม่น โก้นสุดเลยพี่น้อง
สุดบ่
หน้าเต็มดีแฮง
เอา สรุปหนึ่งพี่น้อง เอา ไปต่อโกนใหม่พี่น้อง สปอบเห็นอยู่ไกลๆกัน เป็นโกนเก่าเขาบ่ แต่ว่ามันดังอยู่แม่นบ่ เห็นบ่
ขาหักใหม่
สรุปบ่มีพี่น้อง หน่วยเป็นหรือหน่วยตายพี่น้อง
จังได๋จังเขาอยู่แนวเนาะ เดี๋ยวมึงเด้อ
ขึ้นนำโกนใหม่เนาะ
แม่น โอ้
ตายพี่น้อง
โอ้ย หน่วยตาย ตายใหม่ๆเนาะ
ตายใหม่เลย เอา เห็นแล้วบ่สปอบ ลุ้นเบิ่งพี่น้องมีจักหน่วย
อยู่เลิก
มีแต่ฮากไม้บาดนี้ เอาได้บ่
อุ้ย ตรงนี้ก็มี นั่น ได้แล้วนี่
เอา หนึ่งพี่น้อง
อู้ นี่ไหนก็มี
เบิดแล้วบ่
บ่แล้ว
เอา บ่ตะเบิดแต่พี่น้อง
ตะหนาเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พุ่น
อุ้ย พุ่น อยู่ทางในพุ่น
โพงเดียวเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะ
บัดสับฮากไม้ออกจั่งเห็นเนาะ
แม่น
พุ่นพี่น้อง
เบิ่งนี่เอาออกมาหน่วยหนึ่งจ้ะ หวงกับหน่วยตาย
เอา
แต่ว่าทางในหลายแฮง
มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นพี่น้อง
เอามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หลายจักหน่วยนี่
ออกมาแล้วหนึ่งเนาะ กับหน่วยตายเนาะ
เอา สองพี่น้อง
สอง
เฮ้ย มาแขนอยู่นี่ เอา
บัดสับ สาม บัดสับฮากไม้ออกจั่งเห็นพี่น้อง
สี่
สี่
เห็นไหม โอ้ย ยังอยู่บักหลายหน่วยนี่ อ่า โอ้ยใส่มีแต่ใส่ยังไงพี่น้องโห
หก เบิดยัง
ยังเลยนึง
อุ้ยหูเพิ่นยังไปอยู่เด่น
เอ้ยน้ำบาดมือ
หูเพิ่นยังไปอยู่ตะวางข้าหางใหม่เนาะ
หาใหม่เอาบ่ได้ ไม่ได้
เอา
เจ็ดหน่วย
เจ็ด ให้ไฟมั้งเบิดแล้วบ่
เจ็ดหน่วยพี่น้อง
เบิดยัง
เบิดเลย
เอา สรุปเจ็ดพี่น้องแปดกับหน่วยตายเนาะ
จ้ะ
มีแต่หน่วยงามเลย
จ้ะ
เอา โป่งกุ้งดงพี่น้อง ทางใน เอากล่องจับบ่ได้พี่น้องเอา แถวนี้มีหอยพี่น้อง
ตาเขาอยู่พุ่นตากันอยู่
เอา ผู้ใดกลก่อนได้ก่อนว่าซั่น ไผกลก่อนได้ก่อนว่าซั่น เอามีจักหน่วย
เห็นหน่วยหนึ่ง ต้นหน่วยตายเพิ่นเลยจ้ะนะ
หึ
อุ้ยบ่แม่นหน่วยหนึ่งเห็น
หลายอยู่บ่
หน้าไฟบ่ได้เอามาเลย มันเตี้ยหน่วยตายเพิ่นอยู่ข้างนอก
เห็นละสองพี่น้อง พูดหน่วยตายเพิ่น
บ่เอาแล้วเนาะ
เอา
หมางเลยเนาะ
หมางเลยหมางเลย รุ่นเบิ่งพี่น้องสิมีจักหน่วย
กูกูอู้ตะนะ
โอ้ยทางพุ่นคือสิมานแฮงเนาะ บ่
ขึ้นมาแล้วหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้ว โอ้ย อีหยังเนาะทางพุ่นเนาะ
นี่ตะนาขึ้นมาอีกแล้ว
เอา
เอาสอง
สอง
นี่เด้ เอา
สาม
สาม
เฮ้ย บ่แม่นสิกองกันบ่นั่น
สามคือกันเด้อ
สามแล้ว เอา
สี่
สี่ อู้
โอ้ย พี่ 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 แม่นเบิดเลยนี่
แม่นเบิดเลยตัวนั้น
แม่น อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
บ่แม่นตัวถือตัวตายเพิ่น
เอา หน่วยตายพี่น้องมัน
เดี๋ยวเด้อ
อย่าจก อย่าจก
เอาตัวนี้ก็ตาย
เอาตัวนี้ก็ตาย
ห้า เดี๋ยวก่อนอีกก่อนมีหูลงไปอยู่เด้
เอา ห้าแล้วพี่น้อง
ว้าย บุบุบุ ตั้งแต่
จักหน่วย ห้าเนาะ
ห้า หกกับตัวตาย
หกกับหน่วยตาย อีกหน่วยหนึ่งหน่วยหน่อยพี่น้อง <coughs> อยู่ข้างใน โอ้ย แต่เสียดายเนาะ
แม่น
สับอยู่บ่นั่น
บ่
สับหน่วยตาย
สับน้อยหนึ่ง
สับน้อยหนึ่ง อ่ะ หมานไปหาพี่น้อง สมพอหน่วยตายเพิ่นหลายแฮงเนาะแถวนี้เนาะ แม่น อ่ะ นี่ฮูหนึ่งพี่น้อง
เอ๊ะ
ส่องไฟเข้าไป ส่องไฟเข้าไป เห็นอยู่สาม
เห็นเป็นสามเนาะ
แต่ว่ามีฮูต่อไปอยู่
เอ้า บ่รู้
ข้างพุ้นมีฮูลัดพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น
ว้าย
เอ้า มีลุ้นพี่น้อง ลุ้นเบิ่งสิมีจักหน่วย แต่ว่าดินแข็ง ดินแข็งคักล่ะพี่น้อง
ดินโพน
ดินโพน
โอ้ย ขึ้นมาตะนะ
เป็นตาสับแฮงเด้
นั่น ขึ้นมาแล้ว เอ้า หนึ่งพี่น้อง
หนึ่ง เดี๋ยว ให้เปลี่ยนเหลี่ยมเลย
ฮะ
เอา
สอง
สองแล้วพี่น้อง
มีอีกเด้ ข้างใต้พุ่น
มันคือลงแนวนั้นเนาะ
จังว่า เดี๋ยวก่อน
เอ้า
ดินเกมแห้งตะหนา
คือบ่ฮู้สอดกันเนี่ย
โอ้ยพุ่น โอ้ มีฮูลงไปลุ่มอีกตะหนา
เอา
สาม แห้งมึงตะหนา
สรุปสามก่อนพี่น้อง แต่ว่ามีฮูไปอยู่ มันจะไปทะลุกันกับตัวนั้น
มีคนลัดเนาะ
แม่น ไปก้นลัดเลย ว่าแต่เบิดแล้วพี่น้อง
บักหอยหอม
หอยหอม
โอ๊ย โอ้ คือแนวใด
ผู้ถ่ายสิถืกด้ามเสียมพี่น้อง
โอ้ย คุณ ยังมีหลายอยู่เด้ บักหอยหอมพุ่น ก็เสียมหน่อยมาเบิ่ง
เอา เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง <laughs> ย่านถืกด้ามเสียมเพิ่น
เอา ขึ้นเรือ ขึ้นเรือ
เอา
หอยหอม
นี่พี่น้อง หอยหอม
ไต่กันยังอีกอยู่ อุ้ย มีแต่บักหอยหอมนี่นี่ ทั้งไต่ก็มีอีก
เอา
นั่น
หน่วยที่สองพี่น้อง
หน่วยที่สอง
เบิดแล้วบ่
เอ้า ได้ล่ะ
ถ้าสิเปิดกว้างๆก็ดินโพนเนาะ
ดินโพนคนบ่ได้เลย เอา เอา
เอา
เบิดแล้วบ่
สามพี่น้อง
สาม
เบิดแล้วเนาะ
เอามาเบิ่งก่อน
เบิดแล้ว เอา สรุปหอยหอมสามพี่น้อง
หอยหอมสาม
พ้อหน่วยตายเพิ่นพี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิบ่อยู่เนาะ
ไม่โผล่เบิ่ง
พอได้ตาย พอในตายเพิ่นพี่น้อง
บุ้ย เปิดโพงขึ้นพี่น้องบ่เคยยินเบิ่งแน่ล่ะ
เป็นกองๆเลย ว่าแต่เพิ่นสิบ่อยู่เนาะ
ว่าแต่สิบ่อยู่
เอากลเปิดเลยสปอบ
โอ้โห
เอาเสียมใหญ่ที
หักเนาะ
มันบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่พี่น้องข้างใน บางทีก็
โอ้ยบ่ได้เด้นี่ ถ้าอากไหมโอ้ย พูด
เอา แนมเห็นแหน่ก็ใครอยู่
อ๋อ โอ้ย หนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ย พี่แม่นเบิดเอาโลด สอง
สอง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
อุ้ย ทางในพุ่น ตะนะ เอาแน่
โอ้ย เป็นกองๆเลยว่ะ
เอ้ย ถ้าปอกมาเพิ่นอยู่แนวนี้พี่น้อง หก
หก แต่ว่าแถวนี้หน่วยตายมันหลายแฮง
แม่น
เจ็ด
เจ็ด ห่วย
ห่วย บ่มันสิ
<laughs> ลุ้น
10 บ่
10 ได้ดิ ลุ้นได้ 10 ได้ดิ
10 บ่
บ่แน่เลย อุ้ย
เจ็ดแล้วเนาะ
เจ็ดแล้ว
แปด
แปด เอาเลือกเก้าแล้ว เก้าแล้ว เก้าแล้ว
เก้า
เก้า โอ้ย 10
10
อ้าว 10 10 10
ยังบ่ แต่ว่ามันมีฮูไปเลย
ไหน ก็ทั้งสี่
แม่น กลลัดเลยบ่ ไปกลลัดทาง
บ่ได้ดอกนะ แกนแน่
แกนเนี่ย
โอ้ย บ่เอา
เอ้า มันยังมีฮูไปเลยครับผม
เอาบ่ได้
โอ้ แต่เสียดายเด้อ เอาซอกไว้ ซอกเข้าไปอีกเบิ่ง เป็นตามีแฮง ซอกเข้าไปได้บ่
ข้าหักใหม่ ข้าโตใหม่
เอาบ่ได้เนาะ
บ่ได้
เอาสรุป 10 พี่น้อง ฮูนี่
ได้ 10 เดี๋ยวได้ 10 ฮะ หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว
ถืกแรงเพิ่นมีพี่น้อง
แม่น หม่องบ่มีเอาจนหว่าพี่น้อง
แต่ว่าถ้า เอ้ย ถ้าบ่มีก็
ยังเมื่อย
ยังเมื่อย <laughs> อาศัยสังเกตเอาหน่วยตายพี่น้อง ถ้าหน่วยตายบ่มีก็แสดงว่าแหล่งนั้นบ่มีหอยพี่น้อง มันไปหากับเมื่อยซื่อๆ ฮูงามแฮงเนาะ
เพราะว่านี่พอ ย่านเป็นฮูสุดซื่อติ
แต่ว่าก็บ่แน่พี่น้อง อาจจะไปเข้าอยู่นำกันบางหันก็ได้
โอ้ย ถุงใหญ่เด้ตะนะ ถุงที่งามเด้
แต่ว่ามันไกลกันแฮงกับผงเหมือนกัน ย่านเพิ่นไปเข้านำกัน หัวผมหันมันหลายแห่ง
เนาะ แม่นอยู่
เป็น10พี่น้อง
อยู่นำกันบ่เนาะ
ไปอยู่นำกัน
โอ้ยบ่เห็นอีหลี บ่มี
ถ้าอยู่ไกลกันนะไปอยู่นำกันพี่น้องเอา หลุนเบิ่งหูนี่พี่น้อง มีบ่
แม่มันต้องกล
ตกคน
พิสูจน์ บ่มีหน่วยตาย
แต่ว่ามีหน่วยตายเพิ่นอยู่เนาะอยู่ปากหุปากหลุมพี่น้อง แต่ว่าดินทรายนี่แก่นแห้งเนาะ
เก่ง
เป็นตามีอยู่ตอนนั้น
นี่บ่
แต่ว่าเป็นตามีอยู่เด้ เนี่ยมั้ง แม่นบักหอยบ่
นี่ก่อน คนอีกก่อน
หูมันไปยังไง
เก่งฮะ
มีบ่ เอ้า สรุปบ่มีพี่น้อง
บ่มี
หูตัวก็มีเนาะ
แม่น ดินแกนแห้ง
ดินก็แกนแห้งพี่น้อง เอา ว่าแต่สิอยู่หูนี่พี่น้อง
เฮ้ย
บ่อยู่
โอ้โห
ไปอยู่หูเทิงพี่น้อง
เสียใหม่ๆออกเห็นพอดี หน่อยหนึ่งพี่น้อง
หน่อยหนึ่งเนาะ
เดี๋ยว
แต่ว่ามีเข้าไปอยู่เด้
มีหูเข้าไปนะ สอดกันบ่
น่าจะสอดกัน
ดินสิกลง่ายอยู่
ใส่กดินโพนอยู่เนาะ
นี่มัน
อิหยังใบใหม่ เอ้ากลอีกเบิ่ง ใบใหม่หรือบักหอย โอ้ใบใหม่พี่น้อง ว่าแต่บักหอย แต่ยังมีหูเข้าไปอยู่เลย
มีหูเข้าไปนะเดี๋ยวจะกลตามหูเถิกก่อนเข้าไป
เอา ตามหูนี่มาก่อนพี่น้อง
โอ๊ะ
สรุปเป็นเรื่องหนึ่งพี่น้อง เป็นหูหนูเก่าเนาะ
จ้ะ
นี่บ่
อุ้ยนั่นดิ
เป็นโกนเก่าเพิ่นนั่น
โอ้ นี่บักหอยเสยเลยนั่น
เพิ่นหาตั้งแต่ช่วงต้นฝนพุ่นเนาะ
แม่นหน่อยหนึ่งตัว
อุ้ยสอง
ฮะ
สอง
สองบ่
เออนั่นอยู่ในพุ่นตัวหนึง
<laughs> โอ้อยู่ในโกนเก่าเนาะ
พุ่นหน่วยหนึ่งอยู่ข้างในไหนเห็นบ่
มาหน่วยหนึ่งพี่น้อง
หนึ่งแล้วพี่น้อง
โอ้ กลแล้วตาหนาบ่ได้นอน
กล
เออ
เอา กลเปิดพี่น้อง เอา อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดจังสิบ่มี
สองเนาะ
สองจ้ะ เบิ่งหน้าไฟเอามาส่อง
สองฮูนี่พี่น้อง เบิดแล้ว
เบิดเนาะ
สุด ฮูสุด
ฮูสุด ฮูสุดเด้
ดินโพนมัน
ดินโพน
เอาได้ แตกบ่
แตกบ่
บ่มี เอา สรุปสองพี่น้อง สอง
บ่
สองหน่วย
โอ้ย พี่น้อง สองหน่วยเฮ็ดจังได๋ล่ะตะนะบาดนี้
คือสิเอาได้
เดี๋ยวเด้อ ใส่ความสามารถพิเศษ เดี๋ยวเด้อ
เอา สองหน่วยสิเอาได้บ่พี่น้อง
ต้องได้ เอาต้องเอาให้ได้ หน่วยใหญ่แฮง
หน่วยใหญ่แฮง บ่มีทางออกทางใหม่เลยเนาะ
โอ้ นี่ งาม บ่เกินความสามารถของคนได้ละ เอ้า
<laughs>
โอ้ย หล่นลงไปอีกแล้ว
เพิ่นว่ามันสิเอามันง่ายๆ ติ
นี่ นี่ เดี๋ยวเด้อ อยู่ในโกนใหม่ม่วนนะโหลดเลยพี่น้อง
เป็นการเล่นโกนชนิดหนึ่งเนาะ
แต่มันเป็นโกนสุด
เอา จอทางข้างมันพี่น้อง
จอทางข้างก็เลย
บอกได้บ่ล่ะ เอาดามเสียม อันนี้
เอาดามเสียมงัดเนาะ มันสิล้มบ่ล่ะ
นี่ เอาเด้อ ได้เกี่ยว งัดไปเด้อ
นั่นดี
เอา ออกมาแล้วพี่น้อง
ฮะ
สอง อยู่ในแฮง
สองหน่วยเนาะ
สองหน่วย สปอบหาวิธีเอาจะได้พี่น้อง
นั่น นั่นมีเลย
เอา มีอยู่พี่น้อง ว่าแต่สิบ่มีเนาะ ไฟส่องเข้าไปบ่เห็นพี่น้อง
บ่เห็น มันอยู่หลีๆ อยู่นี่ ที่ทางนี่กันนะ
ใส่
นี่ อุ้ย หลายหน่วยอยู่ พุ่น
ใส่
พุ่นข้างในพุ่น
เอา <laughs> คนเปิด คนเปิด เปิดมาข้างพี่จังสิพอ
หยังทางนี้
หยังคือลมบัวอยู่
อุ้ยมาทางนี้อีก
เดี๋ยวเปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ก่อนล้มไปทางผุนพี่น้องบัดนี้เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ก่อน เห็นบ่
แต่นะแม่นเบิดเลยแม่นเด้อ
ใส่ให้เบิ่งก่อนให้เบิ่งก่อน
ขึ้นล่ะ พูดข้างในผุนกับป้านั่น
เอาขึ้นมาเบิ่งมีจักหน่วย
เอามันขึ้นก่อน
โอ้เพิ่นอยู่ลบเนาะ
แม่น
เพิ่นอยู่ลบมุมพี่น้อง
อุ้ยตาเต็มดีแห้งขึ้นมาแล้วนึงพี่น้อง
1
2 3
3
พู
ไอ้
นแม่นบ่ตลอดพูน กองหวกหวกเลย
พุ่นพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ไฟ กล่องจับบ่ได้พี่น้อง โอ้เพิ่นลบเนาะ
หลายอีหลี
หูเพิ่นลบพี่น้อง ขึ้นมาละ3พี่น้อง แต่ว่าหัง หูนี่ไปคู่ขางเนาะ
ไปคู่ขาง เอาเด้อ เด้อ
หลุนเบิ่งสิพอ10บ่พี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
อิหยังหน่อยๆบ่
บักหอยต้องหน่อยๆนึงไง เอา
4
4
เอา4แล้วพี่น้อง
5
5
เดี๋ยวกดเปิดก่อน
6
6 พูด
7 ฮะลุ้นอีก3พี่น้อง คนเปิดเข้าไปเลย ลุ้นอีก3เนาะ
1 3
ถึงบ่10
จังหวะ อุ้ยตัวนี้
หน่อยบ่
อุ้ยหมุนเลยตัวนึง เพิ่นหลุนกลางๆนะ
ติดเสียม
ติดเสียม ตัวนี้หน่วยใหญ่แห้ง
เอาไม้คนเปิดเลย
ออกมาแล้ว มาที่เท่าไหร่
เหลืออีกจักหน่วย
หน่อยๆคน
หน่อยๆบ่เอาพี่น้อง
แต่ว่าคือสิเบิด
สุดเนาะ
ข้าง
ข้างนี้
นี้ไปอยู่เด้
ข้างนั้น
หน่อยหน่อยเดี๋ยว เบิดตัวหนา
ข้างนั้นก็มีแต่หน่อยๆเนาะ
แม่มีแต่หน่อยหน่อย
เอาสรุปเลยจักหน่วยพี่น้อง
8หน่วย
2 3 4 5 6 7ฮะ8หน่วยพี่น้อง มานไป8เนาะ พอได้ว่าเก็บเห็ดน้ำเพิ่นพี่น้อง
เห็ดกระดาษ
เห็ดกระด้าง โอ้ได้สูบอยู่เด้อนี่
ดอกใหญ่ ดอกงามอยู่เด้
ขานเด้อ บ่ขานนี่โป่งขนเด้
ไป เอาละ
<laughs> ไม้บ่เคยมาพี่น้อง อยู่มอๆนี่พี่น้อง
แต่สิบ่มีเนาะ
ว่าแต่สิบ่มี
โอ้อู้ใส่ใหญ่ แต่ใส่ใหญ่ๆ อุ้ยหน้าเต็มดีแฮง
ลองเอาเสียมมันนั่นเข้าเบิ่ง ไฟส่องเขาบ่ถึงพี่น้อง เลิกแฮงนี่
ลูกแห้งก่อนก็บ่หาแล้ว
<laughs> ย่านอยู่บ่
เห็นลูกขาดนี่
<laughs> ขาบงูพี่น้อง
หาบ่เอาแล้วเนี่ย
เอา สำหรับคลิปวันที่3 เมษายน 66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็ถือว่ามันหลายเติบอยู่เนาะสปอบเนาะ
จ้า
เอาสปอบลาพี่น้องกลับบ้านมัน
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปอกัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็หาหอยเดื่อก็หมานสุดยอดอยู่จ้าพี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆเนาะตาหนาเนาะ
แม่น เอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำเนี่ย หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม ฮะมื้ออื่นลุ้นกันใหม่พี่น้อง นับเบิ่งแล้วสปอบมื้อนี้ได้จักหน่วย
นับแล้ว ได้ทั้งเบิด68หน่วยจ้าพี่น้อง
ได้จักหน่วย เอาซื้อเอาพี่น้อง68
<laughs> กายมือมาแล้ว <laughs>
เอา
ใส่ใหญ่เนาะ
หาจักสิว่าจักหมายเนาะ
หลายไม้แห้ง แต่ว่าใส่ใหญ่นี่เต็มตาไว้
ไปเรื่อยๆตามข้างทางพี่น้อง ย้ายรถไปเรื่อยๆ
อ้าวมาจ้ามื้อนี้
เฮ็ดบดก็ได้ซุปหนึ่งเนาะ
ได้ซุปหนึ่ง <laughs> พอเพิ่นเห็นได้บายเนี่ย ฮะ
ไปบาดในเมื่อ
เต็มตาคือเก่าเนาะ <laughs>